สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการสมัครเป็นคนที่นี่นะคะ หรือว่า Permanent resident เอกสารที่จะต้องใช้นะคะ ที่ยืนยันความสัมพันธ์ได้ดีก็พวกค่าใช้จ่ายต่างๆ หนึ่งในนั้นก็คือ energy ไม่ว่าจะเป็นแก๊สหรือไฟ คุณสามารถนำตัวนี้ไปยืนยันที่อยู่ การอยู่ร่วมกันได้ บริษัทที่คุณใช้บริการได้ว่าต้องการที่จะ add ชื่อให้มี 2 ชื่ออยู่ใน 1 บิล แต่ถ้าทำไม่ได้จริงนะคะ สามารถแจ้งบริษัทให้อีกคนหนึ่งเป็น Authorize ถึงเวลาที่จะยื่นเรื่องทำเราก็สามารถให้กับทางบริษัทเนี่ยทำเป็น 2 ชื่อ แล้วก็ส่งเรื่องให้กับ Immigration ได้นะคะสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของการสวิตช์ไฟฟ้าแก๊ส ไม่ว่าจะเป็นการ sign up บ้านใหม่หรือว่าต้องการ transfer ไป เราสามารถ compare bill ให้ฟรีนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้ค่ะ แล้วเจอกันค่ะ